สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SAISO TAROT นะคะวิ่งวิ่งเอาพลังงานบวกแบบ Quick Reading มาให้สำหรับตรงนี้เป็น Quick Reading สำหรับรักเก่า โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่ารักเก่าเนี่ยมีแทรกในทุกๆคลิปตลอดเสมอเลยตลอดกาลและนานเทิน คือแบบว่า ตลอดจริงๆ เพราะฉะนั้นคืออยากจะเอาพลังงานมาให้นะคะ ก็ใครที่มาดูอ่ะก็มารับพลังงานบวกได้นะ ไม่ว่าคุณจะแบบมีรักเก่าหรือไม่มีก็ตาม โอเคโอเคบ๊ายบายเลย Alright one two three โอเค mommy working real quick นะลูก real quick แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ กระดิ่งให้ไข่ด้วยนะ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ ที่ติดตามยินดีต้อนรับทุกท่านนะผู้ติดตามกับผู้ติดตามใหม่นะคะ ใครต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่งเวเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ เนาะ โอเค โอเค alright one two three <laughs> ชอบมายืนข้างๆ ชอบมาก่อกวนตอนอัดคลิปตลอดเลยเอเดนเนี่ยเอ้ย cutie cutie เออ one two three one two three โอเค ความรักความสัมพันธ์ตรงนี้ ขอดูหน่อยซิว่าพลังงานรักเก่า พลังงานรักเก่าของพวกคุณ energy เขามีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณ พลังงานคนรักเก่าของพวกคุณนะคะ เขามี พลังงานอย่างไรถึงพวกคุณตรงนี้ พลังงานความรักของพวกคุณกับเขา energy พลังงานรักเก่าตรงนี้เป็นยังไง โอเค ก็ ไพ่ในวันนี้มี energy Eden play with daddy first นะ mommy do reading real quick ก็พลังงานตรงนี้นะคะ ก็จะมี ไพ่ขึ้นมาสามใบ ไพ่ขึ้นมาสามใบอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นไพ่อะไรบ้าง ทีนี้เดี๋ยวมาดูก่อนว่า energy ตรงนี้จะเป็นยังไง ให้ดูหน่อยว่าพลังงานรักเก่า ขอดูหน่อย พลังงานรักเก่าของพวกคุณตรงนี้เป็นยังไงเนี่ยดูหน่อยสิพลังงานรักเก่าพวกคุณตอนนี้เป็นยังไง พลังงานรักเก่าของพวกคุณตอนนี้เป็นยังไง พลังงานรักเก่าพวกคุณตอนนี้เป็นยังไงคะ ขอดูหน่อยสิ พลังงานรักเก่าพวกคุณตอนนี้เป็นยังไง ขอดูหน่อย พลังงานรักเก่าพวกคุณตอนนี้เป็นยังไง ว้าว โอเค พลังงานรักเก่าพวกคุณตอนนี้เป็นยังไงไหนดูหน่อย โอเค พลังงานมีไพ่ energy 6เหรียญ ไพ่มี The Moon ด้วย มีอัศวินดาบ 6ดาบมี energy เด็กถือไม้เท้า เพราะฉะนั้นคือใครบางคนตรงเนี้ย คือเหมือนชีวิตเนี่ยก็ต้องเหมือนคล้ายๆกับว่าคนเรา มันก็ต้องเดินไปข้างหน้า แล้วมันก็ต้องมองไปข้างหน้า ถึงแม้ว่าบางคนตรงนี้จะมี energy ของความรู้สึกแบบกังวลใจหรือเขาเรียกว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึก คิดแบบคร่ำครวญใคร่ครวญอะไรเงี้ย ยังมีอยู่สำหรับบางคนนะ มีคนบางคนที่ลึกๆแล้วอ่ะ เป็นพวกรักเก่าที่แบบอยากจะ สื่อสารหรืออยากจะพูดหรืออยากจะติดต่ออยากจะคุยกันมากๆ แต่ว่าบางทีตรงนี้บางคนน่ะสถานการณ์อ่ะมันยังทำไม่ได้สำหรับบางท่านอะไรเงี้ย นะคะ ทีนี้ energy ตรงนี้พลังงานไพ่มีปาร์ตี้มี snake แล้วก็มี fated meeting เพราะฉะนั้นคืออิทธิพลตรงเนี้ย รักเก่าของบางท่านน่ะเขาเรียกว่า ชีวิตของบางคนน่ะยังอยู่ในเหมือนคล้ายๆกับแนวแบบ การที่ เหมือนคล้ายๆกับมีชีวิตที่สังคมมันแค่ใช้ชีวิตแบบที่ว่าโอเคสังคมหรือว่าไลฟ์สไตล์หรือยังไงก็ตามแต่ทำให้เขาจะต้องเหมือนแบบว่าโอเคคือบางที เจอผู้คนหรือบางทีเหมือนแค่ว่าเจอคนนั้นคนนี้หรือบางทีแบบว่ามีในเรื่องของ การที่ต้องเหมือนแบบ ใช้ชีวิตแบบเหมือน โฟกัสที่ความสนุกหรือความสุขไปในแต่ละวันก่อนอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่น แต่ว่าลึกๆในพลังงานข้างในมันก็จะเป็น energy ที่แบบว่า ถามว่า มันมีบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเหมือนแค่เขาเรียกว่า feel แบบ ทุกด้านทุกมิติคือรู้สึกแบบมีความสุขหรือดีสุดๆไปเลยไหมไม่ ทาง energy มีไพ่นี้ด้วยเพราะฉะนั้นคืออิทธิพลตรงเนี้ย ไพ่นี้มันเป็นไพ่พลังงานที่ค่อนข้างจะ เป็นไพ่ศัตรูเป็นไพ่ของคนที่แบบ หักล้างกันหรือว่าคนที่เหมือนแบบว่าขัดแย้งกันหรือว่าคนที่มีประเด็นหรือว่าความคลุมเครือในความสัมพันธ์หรือว่าคนที่มี energy ที่เป็นไพ่พลังงาน deception ด้วยเพราะฉะนั้นคือ energy ของคุณกับเขาเนี่ยมีใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่า ความสัมพันธ์อะทำให้อีกคนนึงรู้สึกเหมือนแบบคลุมเครือรู้สึกไม่ชัดเจนหรือบางคนเนี่ยเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับรักเก่าที่เป็น energy พวก playboy หรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยสำหรับบางท่านหรือไม่ให้กับว่าคนที่แบบ นักปาร์ตี้ นักสังคม นักแบบเจอคนนั้นคนนี้หรืออะไรเงี้ยค่ะ คือมันมีอยู่ในพลังงานนี้ได้ใน energy นี้ แล้วก็รวมถึงอีกในหนึ่งคือ พวกเขาเหล่านั้นนะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่แบบเป็นนักสังคมแบบว่า นักปาร์ตี้หรือนักแบบเที่ยวนักแบบ รักนักเล่นอะไรคือ ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นทุกคนหรอกแต่มันมีไหมมี แต่ทีนี้คือพลังงาน energy เนี้ยมันจะเป็นอิทธิพลความรักของคู่รักเก่าๆที่แบบว่า คือพลังงานของคุณกับเขาคือมันยังมีอะไรบางอย่างที่คลุมเครือ หรือมีอะไรบางอย่างที่มัน energy ที่ผ่านมาแบบว่า ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์หรือการที่บางคนมีคำถามกับอีกฝ่ายตลอดเนี่ย มันก็จะเป็นพลังงานแบบลักษณะแบบ shady อะไรแบบเนี้ยใน energy นี้ แล้วก็รวมถึงความรักของพลังงานคู่รักเก่าๆบางคนในคลิปนี้เนี่ย คือมีลักษณะของศัตรูหรือว่าอะไรแบบ เขาเรียกว่านึกออกปะพลังงานความสัมพันธ์ที่มีศัตรูแทรก แล้วทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นในพลังงานความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ energy ในวันนี้ไพ่มีพลังงานนี้ด้วย คือ ไพ่นี้เหมือนคล้ายๆกับเป็นไพ่พรหมลิขิตจะบอกอย่างนี้แล้วกันมันเป็นไพ่เหมือนคล้ายๆกับว่า destiny อ่ะ meant to be destiny คือ meant to be หมายให้กับว่า มันถูกสร้างหรือถูกกำหนดก็คือความหมายแบบ destiny คือ มันมีความหมายที่ต้องเป็นแบบนี้ มันมีความหมายหรือมันมีพรหมลิขิต มันมีโชคชะตาที่คุณกับใครบางคนอ่ะต้องเจอแบบนี้นะ หรือต้องเจอกันนะ หรืออะไรเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือ energy ตรงเนี้ย มีคู่รักบางคู่ตรงนี้ที่รู้สึกว่า การเจอกันอ่ะ มันมีพลังงานของ energy แบบโชคชะตาหรือพรหมลิขิตที่รอให้คู่บางคู่ที่เป็นรักเก่าอ่ะ encounter ก็คือว่าในไพ่นี้มีพลังงาน encounter ด้วยก็คือ การที่สามารถที่จะมาเผชิญหน้า หรือมาเจอ meeting มาเจอกันแบบที่ โชคชะตาหรือพรหมลิขิตอะนำพาให้มาเจอกันอะไรเงี้ย นะคะ บางคนเป็นคู่รักที่จะต้องได้มีการเจอกันอีกค่ะสำหรับบางท่านตรงนี้ มีอิทธิพลตรงนี้ไพ่มีพลังงาน Hierophant มี Queen ถือเหรียญมี5ไม้เท้ามี1ไม้เท้า พลังงานตรงนี้ต้องบอกว่า มีคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินไหมเด่นมากๆเลยธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟเด่นมากๆโดยเฉพาะธาตุดินราศีพฤษภ มังกรกัน นะคะ เด่นมากๆเลยแล้วก็อิทธิพลเนี้ย พลังงานของใครบางคนจะรู้สึกว่าจะมีคนรักเก่าของบางท่านตรงนี้ที่รู้สึกเหมือนคล้ายๆกับพวกคุณเหมือนเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นของมีค่าหรือว่า เป็นคนที่พิเศษ เป็นเหมือนคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าคนที่แบบไม่ได้วิ่งตามในความรักหรือว่าคนที่แตกต่างออกไปจากคนอื่นๆที่เขาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เป็นพลังงานที่พวกเขาเหล่านั้นน่ะโดยเฉพาะผู้ชายที่เป็นรักเก่าๆบางท่านเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าพวกคุณเหมือนคล้ายๆกับเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่า girlfriend material หรือว่า wife material ก็คือว่า เป็นคนที่ มีองค์ประกอบของการเป็นแฟนหรือเป็นภรรยาที่ perfect หรือเหมาะสมในอุดมคติหรือสายตาของเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคือ energy ตรงเนี้ย จริงๆแล้วค่ะอยากจะบอกว่ามีรักเก่าของบางท่านตรงนี้ที่ในวันหนึ่งอ่ะอยากจะมีเหมือนคล้ายๆกับถ่านไฟเก่าที่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์แบบมี commitment กับบางคนตรงนี้ได้ แล้วรวมถึงใครบางคนที่ต้องการการได้รับการให้อภัยด้วยสำหรับบางท่านตรงนี้ สำหรับพลังงานรักเก่าใน energy คลิปนี้นะแล้วก็ไพ่ตรงนี้มีพลังงานนี้ค่ะความขัดแย้งพลังงานเนี้ยบางทีมันเป็นอิทธิพลของสิ่งที่ขัดแย้งที่เกิดขึ้นมาระหว่างคุณกับเขาได้ด้วย ความขัดแย้งการ convert การแบบไม่สามารถที่จะลงรอยกันได้ไม่สามารถที่จะคุยกันเข้าใจได้ไม่สามารถที่จะสานต่อหรือว่าคบในความสัมพันธ์กันได้แล้วจะต้องเหมือนแบบ convert หรือแยกกันไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย energy ของพลังงานรักเก่าบางท่านนะ รักเก่าเหล่านั้นของพวกคุณบางท่านน่ะเขามีปัญหาหรือความขัดแย้งอะไรบางอย่าง ในชีวิตในอิทธิพลใกล้ๆของคลิปนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนที่เขาเกี่ยวข้องในตอนนี้หรือว่าจะเป็นคนใกล้ตัว หรือคนในชีวิตในครอบครัวหรือว่าคนในที่ทำงานอะไรคือมันจะมีลักษณะของความขัดแย้งอย่างเงี้ยหรืออีกในนึงคือรวมถึงตัวคุณด้วย รวมถึงตัวคุณที่ เขาเรียกว่าให้ระวังการมีปัญหาความขัดแย้งอะไรบางอย่างอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบขัดแย้งกับคนที่คุณรู้จักขัดแย้งกับคนในที่ทำงานหรือว่าขัดแย้งกับคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ให้แบบ ให้ระวังสำหรับบางท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อิทธิพลตรงนี้ พลังงานไพ่แบบนี้เป็น energy ของพลังงานความรักที่มันเป็นไพ่เลขหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นคือมีใครบางคนตรงเนี้ยอยากจะมีโอกาสที่สามารถที่จะมีถ่านไฟเก่าเกิดขึ้นได้สำหรับคู่รักบางคู่ตรงนี้ที่เป็นอดีตตรงนี้ ขอเปิดไพ่นิดนึง พลังงานความรักเก่านะคะของพวกคุณตรงนี้ โอเค Energy ไพ่นี้เป็นไพ่ Yes Magician ที่ดีมาก Magician เนี่ยมันเป็นไพ่ Manifesting มันเป็นไพ่พลังงานแบบว่า เป็นไพ่ที่เหมือนคล้ายๆกับ ตอนนี้พลังงานความรักของพวกคุณอะไรก็ตามแต่ของคู่รักเก่าๆเนี่ย มันเหมือนคล้ายๆกับว่า เหมือนมันเป็นเหมือน magic แบบ working อยู่ในเส้นทางพลังงานรัก แล้วก็มันเป็นไพ่นักเวทหรือเป็นไพ่ที่มีพลังงานแบบว่าสูงมากๆใน energy นี้ คือมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเหมือนคล้ายๆกับว่าจังหวะชีวิตที่เปิดทางแล้วมีสิ่งเหล่านี้เนี่ยไพ่แบบนี้คือเนรมิตให้มันเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ energy ไพ่ในวันนี้มีพลังงาน มี King ถือไม้เท้า มีไพ่ Death มีไพ่ Energy 8 เหรียญ แล้วก็มีไพ่ Wheel Fortune Wheel Fortune สวยมาก และไข่ชอบตรงที่ว่า Wheel Fortune เป็นไพ่ใบสุดท้าย Wheel Fortune เป็นไพ่ใบสุดท้าย ซึ่งไพ่พลังงานนี้มี Energy เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นธาตุไฟด้วย คนที่เป็นธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คนที่มี Energy ราศีพิจิกด้วย แล้วก็ธาตุดินเด่นมากๆเลยเนี้ย ทีนี้ พลังงานเนี้ยมันเป็น energy ที่คู่รักเก่าๆบางคู่ตรงนี้นะคะ ใครบางคนน่ะ จะต้องมีการเหมือนคล้ายๆกับว่าปฏิวัติหรือเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้สามารถกลับมาในชีวิตของใครบางคนได้ มันเป็นพลังงาน spiritual แบบ transformation เป็นไพ่เชง ที่สำคัญคืออิทธิพลตรงนี้ ใครบางคนน่ะ จะมีเหมือนคล้ายๆกับว่า เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่แบบดีกว่าเดิม ให้เป็นคนที่คู่ควรกับพวกคุณได้ หรือว่าให้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ได้มากกว่านี้ ให้เป็นคนที่มีพลังงาน บวกๆให้กับพวกคุณได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ คือมันเป็น energy แบบนี้ และที่สำคัญคือมีใครบางคนตรงนี้ที่กำลังเหมือนบิวหรือสร้างอะไรบางอย่างอยู่ไม่ว่าจะเป็นสร้างเงินสร้างอนาคต สร้างความพร้อมหรือแม้กระทั่งคือสร้างหรือโฟกัสกับ การที่อยากจะ commit อะไรบางอย่าง ในระยะข้างหน้ายาวๆ แล้วก็รวมถึงอะไรไพ่เนี้ยเป็นอีกไพ่หนึ่งที่เป็นพลังงานของการวางแผนอะไรบางอย่างที่ต้องใช้เวลาในระยะหนึ่ง วางแผนเพื่อทำแบบนี้ วางแผนเพื่อ action แบบนี้ วางแผนเพื่อตัดสินใจแบบนี้ หรือวางแผนเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างแบบนี้อะไรเงี้ย ในพลังงานตรงนี้มันมีคนที่คิดแบบนี้นะในเรื่องของความรัก คือกำลังเหมือนคล้ายๆกับว่าก่อร่างหรือสร้างหรืออะไรบางอย่างให้พร้อม แล้วสามารถที่จะ action ได้ในอนาคตถึงกัน และที่สำคัญคือไพ่ในวันนี้มันดีตรงที่ว่ามันมี energy ของการที่ รูปแบบความรักของรักเก่าๆบางท่านตรงนี้นะคะ โชคชะตาจะทำให้พวกคุณนะได้เจอกันอีกครั้ง แล้วคนเหล่านั้นจะต้องกลายเป็นคนที่แบบไม่ใช่พลังงานแบบ ปาร์ตี้ ไม่ใช่พลังงาน snake ไม่ใช่พลังงานแบบนักรักหรือว่านักเล่น ไม่ใช่พลังงานเจ้าชู้ ไม่ใช่พลังงานโลเล ไม่ใช่พลังงานของคนที่ไม่หนักแน่นหรืออ่อนปวกเปียก เอาเป็นว่าเขาจะเป็นแนวไหนก็ตาม เขาจะต้องกลับมาในรูปแบบที่ว่าเหมือนคล้ายๆกับพรหมลิขิตเนี่ย ให้เวลาพวกเขากับพวกคุณได้ไปโฟกัสตัวเอง ได้ไปสร้างอะไรบางอย่าง ได้ไป plan อะไรบางอย่าง ได้ไปมีเวลาเรียนรู้หรือมีประสบการณ์ในชีวิตของตัวเอง ได้มีเวลาคิด ได้มีช่วงเวลา ในการทำการบ้านนู่นนี่นั่นในการทบทวนไตร่ตรองอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือไพ่ energy ตรงนี้ พลังงานตรงนี้เป็นไพ่ destiny เป็นไพ่ soulmate เป็นไพ่ cycle of life เป็นไพ่ fortune เป็นไพ่ chance โอกาส เป็นไพ่ good luck เพราะฉะนั้นคืออะไร พลังงานนี้ destiny แล้วไพ่ตรงนี้ meeting ตรงนี้เป็นไพ่ที่มีคำว่า destiny อยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ย destiny อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคือคู่รักเก่าๆบางคู่ตรงเนี้ยมันจะมีถ่านไฟเก่าที่เกิดขึ้นค่ะ ถ่านไฟเก่าที่เกิดขึ้น หลังจากที่คุณกับใครบางคนต้องผ่านช่วงเวลาของความ convert หรือดราม่าหรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมา นะคะ มันมีอยู่ตรงนี้ ไพ่เนี้ยมันเป็น unfinished business ของคู่รักบางคู่ด้วย Wheel of Fortune เพราะฉะนั้นคือกงล้อชีวิตอ่ะ จะดึงให้พวกคุณกับใครบางคนอ่ะ กลับมา เพราะว่าพวกคุณกับใครบางคนตรงนี้ที่เป็นรักเก่าที่เป็น มีเกณฑ์ที่ยังไม่เรื่องราวยังไม่จบอ่ะ มันถูกสร้างมาแบบนี้ มันถูกลิขิตมาแบบนี้ แล้วมันก็ต้องดึงกันกลับมาหากันอีกอะไรเงี้ยนะคะ เออ ใน energy นี้ทีนี้อ่ะไข่ขอแถมไพ่พลังงาน energy ของ ข้อความพวกนี้นิดนึง พลังงานจะเป็นยังไง ขอดูหน่อยสิว่ารักเก่าของคุณน่ะ มีอะไรอยากจะบอกคุณ รักเก่าของพวกคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณ รักเก่าของพวกคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณ ว้าว ว้าว โอเค ไพ่พลังงานว้าว ชอบมากเลย ชอบมาก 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 ชอบมากเลย รักเก่าของคุณมีอะไรจะบอกคุณ รักเก่าของคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ รักเก่าของคุณมีอะไรอยากจะบอกคุณ My higher self is trying to reach you เนี่ย พลังงานของพวกเขาอะพยายามดึงให้พวกเขาอะเข้ามาหรือกลับมาหาคุณยังไงก็ต้องเหมือนเข้าถึงพวกคุณให้ได้อีก energy ตรงนี้ไพ่เนี้ย I am a fucking mess เนี่ย คือโทษนะ มันเป็นไพ่ข้อความแบบนี้ไข่ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบ พูดคำที่มีแบบ F word นะคะ แต่ว่า energy ตรงนี้คือใครบางคน และด้วยความที่ไพ่อะมันมาด้วย party snake คือใครบางคนจะต้องมี energy ที่แย่มากๆ คือไม่ว่าจะเป็นนิสัยพฤติกรรมหรือว่าไลฟ์สไตล์หรือบางอย่างที่มันแบบ toxic หรือแย่ หรือในนึงคือเขาอาจจะเป็นคนที่แย่กับคุณมาก่อนอะไรอย่างนี้ด้วย หรือมีชีวิตที่ยุ่งเหยิงหรือวุ่นวายกับอะไรบางอย่าง เออ ไม่ทางอะไรก็ทางหนึ่งนะคะ มีอยู่ในตรงนี้ แล้วที่สำคัญคือ energy เนี้ย มีคนที่รู้สึกว่าชีวิตอะมันวน loop เขาจะรู้สึกได้ว่าชีวิตมันวน loop และสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงวันหนึ่งอะเมื่อเขาเหมือนแบบว่า ทนกับการวน loop แบบนี้ต่อไปไม่ได้ หรือว่าเขาเรียกว่าหมดกับช่วงเวลาตรงนั้นน่ะ ยังไงซะมันก็จะมี energy ที่พวกเขาเหล่านั้นจะต้องเหมือน reach out ถึงพวกคุณก็คือจะต้องเข้ามาหาพวกคุณ จะต้องเข้าถึงพวกคุณ We are strongly connected in the 5D เพราะว่าอะไรด้วยความที่คู่รักเก่าๆของบางคู่ตรงเนี้ยพวกคุณถูกสร้างมาเพื่อกันหรือเป็นพรหมลิขิตของกันและกัน เออ 5D นี่คือเป็นแบบ คู่รักที่มีพลังงานของความแบบเชื่อมโยงถึงกันแบบสูงมากๆ Be patient with me, my love อดทนกับฉันนะเธอ อดทนกับฉัน คือคู่รักบางคนตรงเนี้ย คนรักเก่าๆบางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ดีให้กับอีกคนนึงหรอก แต่ก็ต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งอดทน เพราะว่าอยากจะกลับเข้ามาอีกในชีวิตสำหรับบางท่านตรงนี้นะคะ มันมีอยู่ตรงนี้ ทีนี้ energy ที่ไข่ปิดท้ายให้ในวันนี้นะ Stop pushing me, I need to make my own choices ก็คือในเรื่องของความรักพวกคู่รักเก่าๆอ่ะ ไม่ต้องเร่งกันนะ คือมันเป็นจังหวะโชคชะตาชีวิต แล้วก็หลาย ๆ อย่างด้วย ใช่บางคนอาจจะนิสัยหรือพฤติกรรม หรือบางที่สันดานอาจจะแบบโทษนะ อาจจะไม่แบบไม่ได้perfect ไม่ได้ดีที่สุดกับใครอะไรเงี้ย แต่ว่า energy นี้คือคนเราจะต้องให้เวลา แล้วก็มันเป็นเรื่องของจังหวะชีวิตไทม์ไลน์ดวง ห้ามเร่งกันเด็ดขาด จะต้องให้ โดยเฉพาะผู้ชายอะค่ะ ผู้ชายเนี่ย เวลาที่เขาต้องการหรือปรารถนาใครมากๆอะเขาก็จะมีการตัดสินใจหรือ action หรือทำบางอย่างอะ ให้เราได้เห็นหรือได้แบบรู้สึกเอง เออ ทีนี้พลังงานตรงนี้มีไพ่ let me take the lead let me take the lead เพราะอะไร เพราะว่าไพ่ของเขาอะมี energy king ถือไม้เท้าตรงนี้ด้วยในไพ่เซตเนี้ย king ถือไม้เท้า Death 8เหรียญนี่นั่น มันมีใครบางคนที่ต้องเหมือนแบบโอเค หลังจากนี้ ฉันจะต้องเป็นคนที่แบบเป็นผู้นำแล้วก็เปลี่ยนแปลงทุกอย่างตรงนี้ และต้องกลับมาหาเธอ แบบที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็น leader ที่ดี เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคนรักที่ดี หรือถ้าเขาเป็นผู้ชายที่เป็นคนรักเก่ากลับมา จะต้องเป็นผู้นำที่ดีให้เธอได้ หรือว่าจะต้องเป็นคนที่เริ่ม action ตรงนี้ก่อน โดยที่ไม่ต้องให้เธอแบบ มานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็พลังงานตรงนี้ต่อมา I do listen to what you say and try to find solution with ขึ้นมาถี่มากไพ่พวกนี้ขึ้นมาถี่มาก คือใครบางคนตรงเนี้ยต้องการตัดสินใจด้วยตัวของพวกเขาเอง ใครบางคนตรงเนี้ย ต้องการหาทางออก ด้วยตัวเขาและด้วยความพร้อมของเขาเองด้วย I'm affected by cosmic and collective energies คือพลังงานไพ่แบบนี้เป็นอิทธิพลของสิ่งที่กระทบอะไรบางอย่าง อย่างเช่น การกระทำกระทบตัวเอง karma กรรม ผลบุญผลกรรมนู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่าง อยู่ตรงนี้นะคะ มันมีสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นจะได้รับผลกระทบ อยู่ตรงนี้แล้วก็ไพ่ตรงนี้มี energy I think often of wanting to see อยู่ในกองไพ่คือ ใครบางคนน่ะ คิดเกี่ยวกับพวกคุณ ใครบางคนมี energy ของการที่อยากจะเจอพวกคุณบ่อยมากๆ แต่บางครั้งมันได้แค่คิด และอยู่ในความคิด เพราะบางทีจังหวะชีวิตมันไม่สามารถ ทำอะไรได้ มันจังหวะชีวิตหรือดวงบางทีมันไม่สามารถทำให้คู่รักบางคู่อะ มีการเหมือนเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในเวลาอันสั้นได้ เพราะฉะนั้นคนที่อดทนจะได้รับในสิ่งที่คู่ควรเสมอนะคะ ในเรื่องของความรักวันนี้ไปก่อนก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กระดิ่งให้ไข่ด้วย ใครต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่งไวเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะคะ วันนี้ไปก่อนเนาะก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ